เอาล่ะมาร้องเพลงกันเถอะ ในตอนนี้ฉันนั้นจะต้องการเธอใช่ไหมแต่ว่า
แม้หัวใจของเรา
กันไป
จะต้องตาย
โอ้ตายแล้วเธอน่ารักใช่ไหมเลยอืมในเรื่องที่เศร้ามั้งแต่ว่าฉันก็ยัง happy
เอาล่ะนะ ยินดีที่ได้รู้จักอ้าฉันชื่อชิโกะ
แต่ในตอนสุดท้ายเธอก็ต้องหายไป
เอาละค่ะเราต้องหาแขกรับเชิญพิเศษเฮ้ยมีรางวัลพิเศษด้วยนะอ๋อมีคนเข้ามาแล้ว
คุณคุณ
เอาล่ะมาดูกันค่ะเพลงอะไร เข้าใจใช่ไหมคะคุณชิโก้
ฮะ
ชิโก้เนี่ยเป็นคนอย่างนี้ตลอดเลยสินะอ้าวเออล้อเล่นจ้าล้อเล่นล้อเล่น ฉันคิดว่าเรื่องจริงซะอีก
ลูกระวังยายนั่นเอาไว้นะ
ฮะไม่คิดว่าจะได้ขนาดนั้น
เอาห่างจากลูกฉันเดี๋ยวนี้
เอ๊ะ
เออ
แม่
มิโกะใจเย็นๆนะพลังแห่งรักษา
มิโกะ
รักษาไม่ทันซะอีก
แม่ค่ะ
เออแต่
เรื่องถนัดเลยค่ะ
ฮะ
เก็บตาย
Created.